สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ตอนนี้นี่เรามาไกลแล้ว เรามาถึงส่วนที่ เราใช้ความอดทน นะอย่างสูงนะเรียนรู้เกี่ยวกับ OOP ค่อยๆ ประหยัดพลังงานเอาไว้ เพราะว่าเราก็ค่อนข้างวิ่งมาราธอนนะ ค่อยๆไป ยังมีหลายเรื่องที่เราจะทยอยเรียนรู้นะ แต่เมื่อเราได้เรียนรู้แล้ว เมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะได้หัดใช้มันแล้วก็ค่อยๆ คุ้นเคยกับมันไปเรื่อยๆนะครับ ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่จริงก็ไม่ต่อเนื่อง แต่ว่า ถ้าได้ดูไฟล์ YouTube คราวที่แล้ว แล้วก็มาคราวนี้มันก็จะต่อเนื่องมากกว่านะครับ เราจะพูดถึงเรื่อง private private ก็คือความเป็นส่วนตัว ของข้อมูลอย่างเงี้ยนะ หรือของ attribute นั่นเอง แล้วสังเกตให้ดีตอนนี้เราสร้างแพ็กเกจมา2แพ็กเกจ แพ็กเกจที่1เนี่ย study.oop.press 1 แพ็กเกจอันที่2 study.oop.press 2 อยู่ที่นี้จะจำลอง เป็นสถานที่2สถานที่นะครับ เพื่อให้เห็นว่าที่อยู่ของคลาสนั้นต่างกัน จะสังเกตเห็นว่าคลาส product ซึ่งไม่มีอะไรหรอก นะครับ ว่างเปล่าอยู่นะได้อยู่สถานที่ที่ 1 แล้วก็คลาส runner ซึ่งเป็นตัวทดสอบก็อยู่ในสถานที่ที่ 1 ส่วนคลาส B ก็ไม่มีอะไรแค่ทำขึ้นมา เพื่อให้รู้ว่ามีสถานที่ที่ 2 โอเค ตอนนี้นี่มีสถานที่แตกต่างกัน อันนี้เป็นประเด็นแล้วนะ ที่เราจะต้องเรียนรู้ มีสถานที่แตกต่างกัน คลาสนั้นต้องมีสถานที่ คลาสแต่ละคลาสนั้นมันต้องมีบ้านอยู่ ถูกไหม นะครับ อันนี้เป็นความรู้พื้นฐาน ดังนั้นต่อไปนี้เมื่อเราจะพูดอะไรเนี่ย เราจะคิดถึงสถานที่ของมันมากขึ้น แต่ก่อนเนี่ยคลาสจะอยู่ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม เราไม่ค่อยได้คิดอะไรมาก แต่ตอนนี้มาถึงบทเรียนที่เราจะต้องเรียนเพิ่มเติมแล้ว นะครับ เอา class product เนี่ย ดังนั้นตอนนี้เรายังไม่เรียนคำว่า public ก็ลบไปก่อนก็ นะ วันนี้เราจะมาดูเรื่อง private เราจะทำเหมือนเดิมนะครับ เราจะมีข้อมูล2ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมีชื่อแล้วก็ราคา เราจะเขียนเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เราจะให้ Eclipse เนี่ยช่วย เราไปที่ source เราจะสร้าง constructor เห็นไหม ก็จะไปที่ source generate constructor โอเค คลิก ถามว่ามันจะสร้างอย่างนี้ไหมนะครับ อันนี้ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วนะ ตอนนี้นะไม่มีทางเลือกหรือว่าเราไม่อยากเลือกอันใหม่ เราจะใช้ทั้งสองตัวนี้แหละโอเคแต่สิ่งที่สำคัญก็คือมาดูตรงนี้ จาก public เนี่ยเราจะใส่เป็น default โอเค นะสิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะเลือก default สังเกตว่า access modifier โอเค access modifier เป็น default แล้วกดโอเค นี่คือสิ่งที่เราได้ ซึ่งก็ เจ้า super นี่ไม่มีหรือไม่มีก็ได้ ที่จริงมีหรือไม่มีมันก็มีอยู่ โอเค เนี่ยไอ้เจ้าว่า super เนี่ย มีหรือไม่มีก็ได้เนี่ยหมายความว่าจริง ๆ มันมีอยู่ทุกครั้งอยู่แล้ว โอเค แต่เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ โอเค แต่ว่าเราไม่อยากให้มันรบกวนตา แต่จริง ๆ มันมีอยู่นะ โอเค super ก็คืออะไร เป็น default constructor ของ super class super class ของที่นี้คืออะไรครับ ก็เป็น คลาสแม่ คลาสบรรพบุรุษคือคลาสอะไรครับ class object นั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกัน มีหรือไม่มีมันก็มีอยู่เหมือนกัน เราได้พูดมาเรื่องนี้ไปแล้ว เราจะสร้าง getter กับ setter เหมือนกับคราวที่แล้ว โอเค แบบไม่มีคำอะไรนั่นน่ะ แบบ default นั่นน่ะ แบบไม่มีคำว่า private ไม่มีคำว่า public ไม่มีคำว่า protected เอาไปเลย งงก็ไม่ต้องสนใจอะไรไปเรื่อยๆ generate setter and get เร็วไปเปล่า เอาใหม่ source ไปที่ generate getters and setters เอามาเปิดดูว่า อะไรบ้างที่เราจะอยากต้องการ เราต้องการหมดนั่นแหละ เราสามารถที่จะติ๊กตรงนี้ได้ เราสามารถที่จะติ๊กตรงนี้ได้ โอเค สิ่งที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งนะ เราไม่ได้เลือก public เราจะเลือก default คำว่า default ก็หมายความว่ามันไม่มีอะไรนำหน้า พวก method ต่างๆ พวกนี้ โอเค นะครับ เอา ก็ถึงเวลาที่จะตรวจสอบได้แล้ว ที่จริงผมกำลังพูดเหมือนเดิม ทุกอย่างเลยนะครับ product ถ้าผมว่าเลือกใช้ แบบนี้ก็แล้วกันใส่ name แล้วก็ใส่ราคา โอเค แล้วก็ get name มาดิ แล้วก็ get price มาสิ หลังจากนั้นก็ลอง run แสดงผล โอเค แย่แล้ว เห็นไหมครับ ชื่อมันคือผลิตภัณฑ์อะไรรู้ มีชื่อว่าไม่มีอะไร ดูก็ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง โอเค เพราะว่ามันไม่มีอะไร โอเค -7 ราคาก็ไม่มีใครขายราคา-7นะ ไม่ดีแน่ โอเค ด้วยเหตุนี้ก็คือ เอา พูดรอบที่2ยังพูดผิดนะ โอเค อย่างนี้ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ default constructor ไม่มี เอากลับไปสร้าง default constructor เพิ่ม default constructor ไม่มี กลับไปสร้าง default constructor เพิ่ม generate constructors from default โอเค สิ่งที่สำคัญก็คือต้องไม่มีคำอะไรนำหน้านะครับ Unknown name price การทูแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนัก โอเค การทำแบบนี้เข้าใจง่ายกว่า save แล้วก็มาทำต่อ เราเรียกใช้ attribute กำหนดโดยตรง ซึ่งไม่ดีแน่ Save all run ไม่ดีแน่สิ่งที่ออกมา เพราะว่าเราเรียกใช้ตรงนี้โดยตรง คนอื่นสามารถกำหนดข้อมูลที่ผิดให้มันได้นะมันไม่ได้รับการปกป้องในการบรรจุ Data ที่ถูกต้องด้วยเหตุนี้ เราจึงต้องใส่ความเป็นส่วนตัวให้มันเมื่อใส่ความเป็นส่วนตัวไปให้มันแล้วปรากฏว่าตรงนี้ใช้ไม่ได้อีกต่อไป โอเค ใช้ไม่ได้ออกอีกต่อไปนะไม่พูดละเอียดแล้วนะคราวที่แล้วพูดมาแล้ว ก็เลยต้องเข้าไปหาวิธีอื่นนะด้วยการ set name สมมุติว่าเอาสิ่งที่ผิด ชื่ออะไรก็ไม่รู้เป็นแบบนี้ ไม่มีนะ ชื่อนี้นะกำหนดราคาเข้าไป แค่นี้ก็พอ ราคาอะไรไม่รู้นะ ก็ผิดด้วย เอาสิ่งที่ออกมาแย่แล้ว ไม่ถูกต้อง โอเค ดังนั้นเราจะมากำหนดราคาเสีย กำหนดเสียใหม่ โอเค ดังนั้น method set name เนี่ย method get price เนี่ย set price เนี่ย ถ้า price เนี่ย ราคาน้อยกว่า 0.0 น้อยกว่า 0.0 น้อยกว่าเท่ากับ 0 ถ้าน้อยกว่าเท่ากับ 0 เนี่ย ราคาที่จะต้องเซตเนี่ยนะ จะเท่ากับ 20 บาท แต่ถ้าราคามากกว่า 0 ก็ กำหนดไปเลย Save แล้วก็ run โอเค ได้รับการปกป้องไปแล้วนะครับ ส่วน set name แหม set name นี่ ที่จริงเราก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรมากขนาดนั้นนะ แค่ทำให้ดูเล่นๆ ไม่นึกว่าจะทำจริงนะเนี่ยนะครับ แล้วก็มาตรวจสอบดูนะครับว่า สมมุตินะเอาแบบดื้อๆก็แล้วกัน ถ้าแบบนี้ ไม่ได้แน่ ชื่อแบบนี้ไม่ดี ถ้าชื่อแบบนี้เนี่ย ก็ใส่เป็น book ก็แล้วกัน โอเค ถ้ามันเป็นแบบนั้น แต่ถ้าชื่อต่างกันเป็นแบบอื่นแล้วเราก็ ใส่ลงไปก็แล้วกัน ตะกี้นี้กดแท็บนะที่มันเลื่อนมา ใช้แท็บช่วย โอเค ตรงนี้ได้รับการปกป้องแล้ว โอเค เวลายังเหลืออยู่ คิดว่าสรุปก็พอแล้วเนาะ นั้นจะเห็นว่า private เนี่ยนะ มันช่วยในการ เราใช้ในการปกป้องเพื่อไม่ให้ คนภายนอกเนี่ย สามารถเรียกใช้ แบบในรูปแบบนี้ แต่บังคับโดยทางอ้อมให้ไปใช้วิธีอื่น ก็คือวิธีผ่านทาง method setter ทั้งหลาย ในการกำหนดข้อมูลนะครับ เห็นไหมมันก็คืออันนี้คือเขาเรียกว่าตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็น private ไปแล้ว เห็นไหม ยกตัวอย่างถ้าเราบังคับเรียกมันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ save แล้วก็ run เลยบังคับ run เอาสิ่งที่ได้ออกมาคืออะไร สิ่งที่ได้บอกมาจะบอกว่า โอเค ไอ้เจ้า name นั่นน่ะ is not visible มันมองไม่เห็น มองไม่เห็น visible เพราะเนื่องจากว่ามันเป็น private มันถูกทำให้เป็นส่วนตัว มันก็เลยไม่สามารถมองเห็น โอเค เอาละนั่นคือเหตุผลที่เรามาดูคำว่า private โอเค ซึ่งตอนนี้เรายังไม่สนใจคำอื่นนะเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาสนใจคำว่า default นั่นคืออะไร อีกครั้งหนึ่งเอาสรุปยังมีเวลาสรุปอยู่ private เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าตะกี้นี้สังเกตไหม เขาเรียกว่า access modifier modifier มันเป็นตัวกำหนดความสามารถในการเข้าถึงตัวหนึ่งนะครับ ดังนั้น private เนี่ยเป็นตัวที่เราจะกำหนดขอบเขตในการเข้าถึง ซึ่งตรงนี้หมายความว่า private เนี่ยได้ทำให้คนอื่นไม่สามารถเข้าถึง attribute ของเราได้นะหรือแม้แต่เป็น method นะก็จะเข้าถึงไม่ได้ อย่างเช่น เป็นต้น เห็นไหมครับ เอาละนั่นก็คือสรุปอีกครั้งหนึ่งนะกำหนดความสามารถในการเข้าถึง ซึ่งไม่ให้คนอื่นดูนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น attribute ก็ดี หรือไม่ว่าจะเป็น method ก็ดีเอาสรุปแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ สวัสดีครับ